ท่านผู้เกียรติครับในโอกาสครบรอบ สิบ ปีสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติของเราครับวันนี้เราได้มีโอกาส ได้มีโอกาสเชิญคุณอภิชาติศรีณรงค์ปลัดอำเภอ เมืองยะลา จังหวัดยะลานะครับซึ่งได้มีโอกาสไปเยี่ยมน้องๆที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติอำเภอหนองกวาง จังหวัดแพร่แห่งนี้ครับคุณอภิชาติครับ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีอภิชาติ สินณรงค์นะครับ ชื่อเล่นว่าปลัดใหม่นะครับปัจจุบัน รับราชการอยู่ที่เป็นปลัดอำเภอผู้ อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลานะครับ ได้ตอนนี้ได้ลงไปอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับได้เจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือน หลังจากที่ได้ประกาศผลสอบปลัดอำเภอไปนะครับ ผมจบจากแม่โจ้แพร่ปี สองห้าห้าสามนะครับ จากเด็กรัฐศาสตร์ รุ่นสอง ลูกแม่โจ้รุ่นที่เจ็ดสิบเอ็ด เด็กแม่โจ้แพร่ สู่วงการ กรมการปกครอง ลูกไม้มหาดไทยครับผม
ท่านปลัด มาเรียนที่ แม่โจ้แพร่เนี่ยมาเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับไม่ทราบว่า ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางวิชาการหรือประสบการณ์อะไรบ้างจากที่นี่
ครับจากที่ได้เป็นนักศึกษาแม่โจ้แพร่สาขาวิชารัฐศาสตร์ครับจำนวน สี่ปีครับสี่ปีเต็มในการใช้ชีวิตอยู่กับมหาลัยแม่โจ้นะครับ ก็ได้เรียนรู้ทั้งวิชาการและทั้งประสบการณ์ ในห้องเรียนนอกห้องเรียน พื้นที่จริงพื้นที่ทดลองได้ทุกอย่างครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์จาก การเรียนการสอนจากอาจารย์ไปใช้ในการใช้ชีวิต การเป็นปลัดอำเภอ การเตรียมการ ที่จะพบปะประชาชนพูดคุยประชาชน การใช้ชีวิต จากการได้ประสบการณ์ ในการ ทำกิจกรรมการร่วมกิจกรรมการออกสังคม ที่อยู่ขณะเป็นนักศึกษา ได้นำไปใช้ในชีวิตจริงครับใช้ได้เยอะมาก ใช้ทั้งการ อยู่ร่วมกันในสังคม อยู่กับการทำงานเป็นทีมทำงานเป็นกลุ่มทำงานกับ ผู้ใต้บังคับผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา โดยแม่โจ้ให้ทุกอย่าง แล้วก็ติดตัวผมไปนะ ถึงณปัจจุบันนี้ครับ
ถามสุดท้ายคุณปลัดมี อะไรจะบอกกับผู้ที่สนใจจะเข้ามาศึกษา รัฐศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติไหมครับ ครับ
ครับก็ณ ณโอกาสนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่สนใจ พ่อแม่พี่น้องที่อยากให้ลูกมาเรียนมหาลัยแม่โจ้นะครับ สาขาวิชารัฐศาสตร์ เป็นสาขาหนึ่งของมหาลัยแม่โจ้ที่ผลิตบัณฑิต ออกไปจำนวนมาก แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ออกมาบัณฑิต ได้งานทำประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งก็คือมาจาก อาจารย์ผู้สอน ที่มีความ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจให้กับ ที่จะ ปั้นลูกศิษย์ให้ก้าวหน้าในทุกๆด้าน ก็ขอขอเรียนเชิญขอฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนให้ น้องๆนะครับ น้องๆที่สนใจที่จะมาเรียน รัฐศาสตร์แม่โจ้แพร่นะครับ ยินดีรัฐศาสตร์แม่โจ้แพร่ยินดี และรุ่นพี่ที่จบไปก็จะ ยินดีครับ ยินดีที่จะกลับมา ถ่ายทอดประสบการณ์ ถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆ เมื่อยามที่มหาลัยต้องการ หรือว่าเมื่อยามที่ พี่พร้อมที่จะมาให้ความรู้แก่น้องๆครับ พี่ไม่ทิ้งน้องครับผม
อ่างเดือนเขื่อนดาวราวเหมือนรอการมาเยือนแห่งเธอ อ่างเดือนเขื่อนดาวราวเหมือนรอการมาเยือนแห่งเธอ